สวัสดีครับแฟนเพจแฟนรายการแฟนช่องคนสร้างชีวิตครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมจะมาอัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงหอยขมเนาะครับเนาะหลังจากที่ผม ปล่อยหอยขมไปได้ประมาณเกือบสามอาทิตย์ครับพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดเนาะสรุปแล้วผลปรากฏว่าหอยผมตายเบิดครับพี่น้อง <laughs> หอยตายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง อ่าเป็นหยังมันคือตายครับเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็คงจะต้องถ่ายน้ำทิ้งก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนน้ำใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมนำกันเลยครับผม
ครับในส่วนเรื่องของการเปลี่ยนน้ำของบ่อหอยเฮาเนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเฮาเปลี่ยนในกรณีที่ หนึ่งคือน้ำเฮามันเน่าเสียนะครับน้ำมันเน่าเสียหรือว่าอ่าเฮาปล่อยหอยลงไปแล้วหอยเฮามันตายเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่อนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเอาหอยมาปล่อยนะครับแล้วก็น้ำมันเป็นน้ำประปาเนาะหลังที่ผมได้เคยลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับมันเป็นน้ำประปาพี่น้องผมเอาหอยมาปล่อยนะครับ มันก็เกิดการตายกันขึ้นนะครับตายอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเด้อพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่า เฮา สิพักน้ำไว้ดนปานใดนะครับก็เฮ็ดให้เฮารู้ว่า น้ำประปานั้นนะครับ บ่สามารถที่จะนำมาเลี้ยงหอยได้นะครับหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยแรงนะครับเพราะว่า น้ำประปานะครับมันมีสารคลอรีนนะครับแล้วพอดีว่าน้ำอยู่บ้านผมนั่นมันเอ่อมันออกเป็นเหมือนรสเข้มๆเป็นเป็นเป็นด่างเนาะครับเนาะเหมือนกับน้ำกร่อยนะครับพี่น้องเหมือนน้ำกร่อยนะครับเฮ็ดให้หอยผมนั่นตายนะครับตายกับค่อนข้างหลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องแต่มันก็มีตัวเหลือนะครับตัวเหลืออยู่ก็มีนะครับนี่ก็คือจังเหลืออยู่นะครับรอดอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำลงมาปล่อยนะพี่น้องเฮาก็ปล่อยมันไปครับตัวที่มันรอดอยู่นะครับ ครับน้ำถามว่าอันนี้เน่าเหม็นแห้งบ่ก็บ่ปานใดครับพี่น้องแต่ว่าผมก็อยากเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเพราะว่าอ่า อ่ามัน มันเปลี่ยนดีที่สุดเพราะว่าน้ำมันมันใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนน้ำบาดาลนะน้ำบาดาลน้ำที่เฮาไอ้ เจาะนะครับเจาะเป็นเจาะน้ำบาดาลนะครับ เพิ่นว่าบางคนเพิ่นก็ว่ามันใส่ได้อยู่นะครับมันใส่ได้อยู่แต่ว่ามันต้องมีการพัก พักน้ำไว้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนะครับแต่ที่นี่นะครับ ดีที่สุดพี่น้องให้เอา น้ำ ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเฮาบ่มีอีหลีก็ใส่น้ำบาดาลนะครับ หลีกเลี่ยงในการใส่น้ำ ประปา นะครับเพราะน้ำประปานี่รู้สึกว่าหอยเฮา บางตัวมันรอดอยู่นะครับแต่ว่าบางครั้งหอยที่เฮานำมาเนาะครับเนาะซึ่งผมนำมาจากบ่อจากธรรมชาติแล้วก็ซื้อมานำนะครับยิ่งพวกหอยที่ซื้อมานำนี่ แทบจะบ่รอดเลยพี่น้องแทบจะตายเรียบนะครับแทบจะตายเรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่หอยที่นำมาจากธรรมชาตินะครับเอามาจากบ่อธรรมชาติแล้วมาปล่อยลงเลยนี่ มันก็มีเปอร์เซ็นต์รอดอยู่นะครับนะแต่ว่ามันก็น้อยนะครับนะส่วนใหญ่มันสิตายสิหลายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็มาเปลี่ยนน้ำให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน สรุปแล้วนะครับหลังจากที่ผมเอาหอยปล่อยลงไปเนาะพี่น้องเนาะมันตายครับพี่น้องบ่ผ่าน <laughs> บ่ผ่านนะครับเอาใหม่นะครับผมยังบ่ยอมแพ้เด้อพี่น้องผมยังบ่ยอมแพ้ซึ่งตอนนี้นิเวศระบบนิเวศของผมผมคิดว่าใกล้เคียงกับธรรมชาติแล้วนะครับเพียงแต่ที่นี่เอาน้ำนะครับเนาะเอาน้ำธรรมชาติมาใส่นะครับน้ำธรรมชาติมาใส่นะครับ อ่าผมก็มีการปรับปรุงเรื่องของบ่อนิดนึงนะครับเพื่อให้มันสูงขึ้น อีกอย่างหนึ่งด้วยพี่น้องนะครับอ่าสำหรับท่านใดที่ ที่เฮ็ดบ่ออยู่กลางแดดเหมือนผมนี่นะครับนะ อ่าเป็นไปได้นะครับให้เอาผ้าสแลนมาคลุมข้างบนเนาะครับเนาะซึ่งผมก็จะเฮ็ดอยู่พี่น้องนะครับบ่เฮ็ดบ่ได้นะครับมันแดดจัด เพราะช่วงเที่ยงๆโดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนนี่มันสิ ร้อนแรงน้ำจะค่อนข้างร้อนถึงแม้ว่าเราสิเติมน้ำไปประมาณสามสิบ สามสิบกว่าเซนนะครับสามสิบเซนมันก็มันก็ยังร้อนอยู่แต่ถามว่าถ้าบ่มีเลยก็ได้บ่มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าในบางครั้งเฮ็ดให้พืชน้ำเรามันตายนะครับคือจั่งซี้พี่น้อง พืชน้ำ พืชน้ำผมเอามาปล่อยครับ มันตายพี่น้องมันเริ่มเหี่ยวเริ่มเฉานะครับมันตาย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป็นไปได้ให้ ให้มันเป็นโฮมๆแหน่จักหน่อยก็จะดีมากนะครับดีมากมันจะเข้ากับระบบนิเวศเลยนะครับหอยเฮาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่หอยของผมที่ที่เอามาปล่อยนี่รู้สึกว่ามันจะโตเร็วอยู่นะพี่น้องโตเร็วอยู่นะครับ โตเร็วอยู่ตอนนี้ผมก็เลี้ยง เอาไข่หอยปังมาลงน้ำครับพี่น้อง ไข่หอยปังลงมาลงน้ำนะครับนะเลี้ยงผสมกันกับ หอยจูบไปเลยหอยจูบหอยขมไปเลยนะครับนะ ส่วนหอยที่มันตายเราก็เก็บออกนะครับพี่น้องเก็บออกเท่าที่เก็บได้เนาะนะครับ นะเก็บออก ครับแล้วก็เอาน้ำใหม่มาใส่นะครับเอาน้ำใหม่มาใส่นะใส่ปริมาณเท่าเดิมนะครับพี่น้องประมาณสามสิบเซนนะครับอย่างน้อยสามสิบเซนครับนะ นี่นะครับส่วนบ่อนี่ผมยังบ่ได้ลงหอยเลยเหตุผลเพราะว่าผมสั่งหอยไปเป็นเดือนนะพี่น้อง สงสัยสิถือตัวแล้วล่ะอืม ของฟาร์มหมดตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อฝากเตือนฝากอันนี้กันนำแชร์กันนำนะครับว่าฟาร์มนี่นะครับเพิ่นโกงนะมันก็เป็นจำนวนเงินบ่หลายครับสามร้อยตัวสามร้อยบาทตัวละบาท นะครับแต่ว่ามันก็เฮ็ดจังซี่ เนาะพี่น้องเนาะในอาชีพของการทำเกษตรกรเฮานะครับอาชีพเดียวกันอาชีพกลุ่มเลี้ยงหอยเดียวกันก็บ่น่าที่จะเฮ็ดแบบนี้เนาะแต่ว่ากัดแล้วไปครับพี่น้องตัวนั้นผม สามร้อยถือว่าเสียค่าโง่ <laughs> นะครับส่วนบ่อนี่นะครับผม ผมสิเอาหอยโข่งไต่มาลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับซึ่งตอนนี้ผมฟักอยู่นะครับใครอยากเบิ่งวิธีการฟักก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับผมลงไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นหอยปังกับหอยขมนะครับจะเลี้ยงผสมกันเพราะว่าหยังเพราะว่าบ้านเฮาหอยปังหอยขมมันอยู่นำกันได้ครับพี่น้องเออมันอยู่นำกันได้ก็บ่มีปัญหาส่วนหอยขมนะครับหลังจากผมเฮ็ดน้ำเฮ็ดบ่อเรียบร้อยแล้วผมก็จะไปหาจากบ่อธรรมชาตินะครับมาลงคงสิบ่สั่งแล้วนะครับเอาธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละ คงสิบ่มีปัญหานะครับ นี่นะครับผมก็มาอัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงหอยพี่น้องได้เบิ่งได้ทราบกันนะครับนะเบิ่งว่ามันประสบผลสำเร็จบ่นะครับในการเลี้ยงครั้งแรกของผมนะครับนะผลปรากฏว่าบ่ประสบผลสำเร็จนะฮะ ก็บ่เป็นหยังครับผมยังบ่ยอมแพ้ผมก็สิเลี้ยงใหม่ก็สิเฮ็ดใหม่ล่ะครับพี่น้องอ่าเฮ็ดใหม่ เฮาก็ฮู้แล้วสาเหตุว่ามันเป็นหยังมันคือบ่ประสบผลสำเร็จก็คือเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำเป็นสำคัญแฮงครับพี่น้องเรื่องน้ำนะมันบ่เป็นไปตามธรรมชาติเนาะเป็นน้ำประปาอันนี้ บอกเลยว่าห้ามใส่น้ำประปาครับพี่น้องว่าซั่นตายเรียบ <laughs> ใครอยู่ผมบ่ได้ซื้อมาพี่น้องผมไปหาน้ำอันหนองน้ำธรรมชาตินี่แหละครับเอาละครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิมาอัปเดต ในเรื่องของการ เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับแล้วก็มาอัปเดตเรื่องของการเลี้ยงหอยของผมให้พี่น้องได้รับรู้รับฟังนำกันเนาะครับเนาะเออเดี๋ยวนิดนึงครับพี่น้อง อ่านี่ครับท่อปล่อยน้ำผม นะครับนะ ผมเฮ็ดนะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับก็เจาะแล้วก็เอาท่อ พี วี ซี มาใส่นะครับเนาะท่อ พี วี ซี มาใส่นะครับเดี๋ยวผู้ใดอยากเบิ่งเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่าวิธีปล่อยน้ำนะครับก็เปิด เปิดจุกนี่ออกครับเปิดจุกนี่ออกก็น้ำก็ไหลเลยล่ะครับนี่นะครับนะ ก็โอเคนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับอยู่ดีสำบายดีกันสุขุสุขคนนะครับพี่น้องขอล่ำลากันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ